บุก บุก
อย่างฟูอย่างฟู
I need a weapon. Help!
ไว้ ไม่มีรถเลยไงวะ นี่ไง มาหนึ่งมาหนึ่ง หาพวกดีกว่าหาภาษาภาษีดีกว่า
Marked a location. Enemy! Enemy!
ลงมาเลยลงมา
Marked a location. Enemy!
หาภาษีดีกว่า
Marked a location.
เหี้ยรถมันหมด
Enemy! Help! Marked a location. Help!
ชาร์จเลยชาร์จเลยมันล่วงตัวนึงแล้ว ตายตายตาย ไม่อยากจะเชื่อเพื่อนโดนบอทยิง ชุบเลยไปชุบเลย รถปล่อยระเบิดไฟอย่างเท่เลยไม่โดน แข่งกันเปล่าแข่งกันเปล่า เยี่ยมันแรงกว่าว่ะ
I'm recalling a teammate. Thanks.
มาเกิดมาเกิดมา
Marked a location.
มีตัวไหม ตัวก็ไปเลย
Marked a location. I'm really sorry.
อุ้ยไอ้เหี้ยชนหิน
Enemy!
เฮ้ยกวางว่ะกวางว่ะ ตัวขี่กวางว่ะ ไอ้เหี้ยชนไม่ทัน
Marked a location. Help!
โว้ยเอ้ย มันล้มตัวนึงมันล้มตัวนึง เพื่อนมันล้มตัวนึงมันกำลังชุบกันเหรออ้าวกูไม่อยากตาย สวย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 มันชุบคนนึงดันเลยดันเลย มันยังไม่ทันปั๊มเลือดดันเลย
Help!
เอาหลังเข้า เหี้ยแล้ว ดาวสองมัวตรงเนี้ยดาวสองดาวสอง อ๋อตายตายหนึ่งตัวแล้ว ตัวสี่มาเลยตัวสี่มาเลย ตัวเดียวตัวเดียว ไอ้เหี้ยสามกูอีก สวยสวยพักเอ้ย
Wah, အဲ့ဒါကောင်းမုန်းတာပဲ။
Awesome.
แบกด้วยแบกด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ยตายเลยไอ้เหี้ย รถแม่งดีไปสัตว์ มาหนึ่งมาหาเพื่อนเลยมาหนึ่ง แว้นรถไปเลยแว้นรถไปเลย เดือดเดือด ห้าตี้ห้าตี้ สวย สวย สามตีแล้วอีกสามตีแล้ว สามอีกสามสองสาม แต่กินไก่เหรอขึ้นเอสี่เหรอกินไก่เหรอ โอ้ยอีกห้าตัว ไก่เอซี
Marked a location.
ปอง ปอง ป่วย โอ้ หัวดิหัวหัว หัวหัว ไม่คมเลยโอ้โหไม่คมเลย หัว อือหือ มันหนึ่งไปไหนวะไม่ช่วยวะ
Marked a location.
เดโด โอ้ คือฝ่าปั๊มยังไม่โดน เอ้ย
Good luck, mates.
สองตัว สู้ๆพวก หัวเลยนะหัวเลยนะ ง่วงมาจากทางนี้นะมั้ง ว่าแถบทางนี้ไม่มีแล้วแถบหน้าไม่มีแล้วน่าจะเข้าแถบนี้หรือเปล่า
Marked a location.
เบอร์หนึ่งเจอเบอร์หนึ่งเจอเบอร์หนึ่งเจอ สวย
Awesome.
โอ้สวย เอสี่ครับ
We're the best.